ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ realme ครับ นั่นก็คือเจ้า realme C51 นั่นเองครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าตัวผมเองเพิ่งมีโอกาสได้เครื่องมาสำหรับคลิปนี้ ก็อยากจะนำเขามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ก่อนเล่นก็จะพาทุกคนดูคะแนน AnTuTu ก่อนแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา 3,000 กลางๆนะครับที่ได้คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าแรงใช้ได้หายห่วงเลยครับโอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลย ราคานะครับผมณช่วงเวลาปัจจุบันเลยนะราคาโปรโมชั่นของเขานะครับก็ร้านค้าที่เป็น Official เนี่ยที่ผมเอาลิงก์มาทิ้งไว้ให้เนี่ยก็จะขายอยู่ที่ 3,699 บาทนะครับผมก็ในช่วงที่แบบเป็นวัน Double Day อย่างเงี้ยอย่างเช่น 12 เดือน 12 ที่กำลังจะถึงเนี่ยราคาก็จะแบบเขาก็จะมีโค้ดส่วนลดให้เนาะก็จะได้แบบราคาถูกลงไปอีกนะครับผมใครที่กำลังหาสมาร์ทโฟนใน rate ราคาประมาณ 3,000 กลางๆเอามาไว้ใช้งานเนี่ยรุ่นนี้น่าสนใจมากเลยนะครับสเปคการใช้งานถือว่าให้มาดีเลยขออนุญาตกดลดเสียงก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยตัวชิปที่ได้มาก็จะเป็นตัว Unisoc T610 นะครับตั้งค่ากราฟิกก็ผมจะปรับสุดแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเล่นจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน เลือกเป็นทีมโอเครอหน่อยแล้วกันไม่แน่ใจว่าเลือกเป็นทีมแล้วมันจะจับคู่ได้เร็วไหมนะครับถ้าสัก1นาทีแล้วจับไม่ได้เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบเล่นเดี่ยวแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครอยากจะเล่นกับผมนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเขาหน่อยแล้วกันเนาะระหว่างรอก็ได้ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.74 นิ้วนะครับตัวจอเนี่ยเป็นจอ 90 Hz ตัวจอก็สู้แสงแดดได้ดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ CPU ก็จะเป็นตัว Unisoc T612 นะครับแรงใช้ได้ครับผมตัวแรมได้มา4 กิก ROM ที่ราคาแบบ 3,000 กลางๆเนี่ยจะเป็น ROM 64 นะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปอยู่แล้วเนาะ สำหรับตัว ROM 64 นะครับผมเอาไว้แบบเล่นเกมบ้างอะโซเชียลมีเดียบ้างเงี้ยก็เพียงพออยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ขนาดอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับและสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือเขาได้ตัวชาร์จมาเป็น 33 วัตต์ SuperVOOC ครับฟังไม่ผิดครับมือถือที่ขายใน rate ราคา 3,000 กลางๆได้ชาร์จ 33 วัตต์ครับผมในเรื่องการเชื่อมต่อรองรับ 4G LTE นะครับ Wi-Fi เนี่ยจับได้ตัว 2.4 GHz 5 GHz ความปลอดภัยก็สแกนลายนิ้วมือด้านข้างครับครบเลยในเรื่องการใช้งานเนาะถือว่าแบบโอ้โหดีมากครับแล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยไม่ธรรมดานะสวยอยู่นะครับผมขอบเหลี่ยมเนี่ยครับเป็นแบบนี้เลยดีไซน์ตัวเครื่องของเขาคือสวยครับ น่าจะไม่ได้เล่นแล้วแหละหลายวันมานี้ก็คือเล่นแบบ โหมดแบบทีมไม่ได้เลยผมขอเล่นแบบเดี่ยวแล้วกันนะครับ เนี่ยพอเดี่ยวปุ๊บเข้าทันทีเลยเนาะ ตัวหน้าจอของเขานะครับขนาด 6.74 นิ้วก็จะเป็นกล้องหยดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเวลามีแจ้งเตือนมาเขาก็จะเป็นตัวแบบ minicapsule นะครับตรงนี้ก็จะยืดก็จะหดได้ครับคล้ายๆกับฝั่ง iOS สวยมากครับเรียบหรูดูดีมาก ก็คือเขามีมาให้นะครับผม ราคา 3,000 กลางๆนะครับสเปคการใช้งานน่าสนใจไหมผมบอกได้เลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆไม่ว่าจะคนเอามาไว้ไม่ว่าจะเป็นคนที่เอามาไว้เล่นเกมหรือว่าเอามาไว้ใช้งานทั่วไปเนี่ยคือสเปคคือดีครับคือดีเลยใช้งานทั่วไปก็ได้ชาร์จเร็วครับได้จอลื่นเนาะ เนี่ยครับจอใหญ่สวยใสแบบนี้เร่งเสียงได้แบบ 150% นะครับ เนี่ยเร่งแบบนี้เลย โอ้ ตัวภาพสวยครับ ภาพสวยกราฟิกสวย มีโหมดเร่งเสียงมาให้จอใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการแบบ เล่นเกมหรือว่าเอาไปไว้แบบดูคอนเทนต์ดู YouTube อะไรเงี้ยคือโอเคมากครับ โอ้ทำไม เฮ้ยสวยครับเออว่ะสวยสวยเนี่ยครับตัวภาพตัวการแสดงผลตัวกราฟิกคือสวยครับ อันนี้ผมเล่นคนเดียวนะไม่ได้เล่นแบบทีมนะครับเล่นคนเดียว ตัวละครสวยครับผม มีความคมชัดเนาะการวิ่งการอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเนี่ยแบบนี้เลย เก็บปืนก่อนแล้วกัน โอเค ได้ปืนแล้วเรา เนี่ยครับตัวละครอยู่ในที่มืดอะไรอย่างเงี้ยคือชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ลัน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  มีบ้านหลังเดียวใช่ไหมตรงนี้อ๋ออีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนู้น อยากได้เกาะตอนนี้ อันนี้คืออะไรอ๋อกระสุน กระสุน ปึ๊บ ลูกซองเหรอ ได้ยาแล้ว ไปเราไปดูบ้านหลังนี้ดีกว่าไปขอบแมปดีกว่าคนจะได้ไม่ค่อยเยอะ สำหรับคนที่มีงบประมาณแบบ 3,000 กลางๆนะอยากได้สมาร์ทโฟนที่แบบเอามาไว้เล่นเกมเกมฮิตเลยที่ผมเล่น ROV PUBG Free Fire คือตัวนี้คือเล่นได้ดีเลยนะครับถามว่ามันแบบโอ้โหมันดีขนาดนั้นเลยเหรอพี่เอาเป็นว่าดีที่แบบเกินราคาที่เขาขายแล้วกันนะครับแต่ถ้าจะให้ดีแบบเอ้ยเหมือนตัวเรือธงอันนี้ไม่ได้นะอย่าคาดหวังขนาดนั้นนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่าเอ้ยตามราคาของเขานะครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเขายิงกันอยู่ ผมขออนุญาตมา แอบอยู่ตรงนี้แล้วกัน เขาน่าจะ ยิงกันเรียบร้อยแล้วมั้ง เรียบร้อยแตกหนึ่งครับ เอ้าเมื่อกี้เห็นอ๋อเกาะอยู่บ้านหลังนู้นเหรอ กระเป๋าเต็มแล้วผมขอวิ่งไปหาเกาะก่อนแล้วกัน เฮ้ยได้ทั้งเกาะได้ทั้งกระเป๋าครับผม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะได้ทั้ง ตัวกับดักระเบิด นี่คือ feeling ในการเล่นตัวเกม Free Fire ให้ดูนะครับส่วนตัวผมมองแล้วว่าคือทำออกมาได้ดีมากครับได้ดีมากสำหรับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้นะครับ เนี่ยตัวภาพตัวกราฟิกคือสวยแบบนี้เลยนะคือได้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยเนาะ คือทัชติดมือมากครับ กินเห็ดก่อนแล้วกัน ตอนนี้เหลืออยู่30คน คิวไป1แล้วเรา กินเพิ่มอีกได้ไหมเนี่ยไม่ได้เต็มแล้ว โอ้ มันเห็นเราแน่นอนเลย โอ้ยิงบอทครับผม <laughs> เป็นไงล่ะผมนี่โคตรเก่งเลยนะเก่งกับบอท ผมว่าน่าจะบอทแหละถ้าไม่ใช่บอทผมคง ไม่อยู่รอดปลอดภัยขนาดนี้หรอก เนี่ยครับตัวภาพสวยมากคือโอเคมากครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยนะครับเฮ้ยพี่เขาวางจำหน่ายมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะทำไมพี่เพิ่งได้เครื่องมาทำ ก็ตัวผมเองเพิ่งมีโอกาสได้เครื่องมานะครับก็อยากจะเอามาลองเล่นมาอัปเดตล่าสุดให้ทุกคนดูนะครับว่าเฮ้ยการเล่นล่าสุดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะเผื่อคนที่กำลังสนใจนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้มันเล่นออกมาได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะเอามาทำให้ดูเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับ ผมถือว่าเขาก็ยังน่าสนใจนะสำหรับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 4,000 บาทได้ 90 เฮิร์ตซ์ได้ชาร์จเร็ว 33 วัตต์คือดีมากครับอุ๊ยตรงนั้นมีคนเว้ย มาสิมาสิมาสิโดนใครโดน โอ้ทำไมหนาจังเลยเลือดใครจะหมดก่อนกัน อะไรครับเนี่ย <laughs> ขับรถหนีเหรอ เรียบร้อย ก็โอเคครับผมก็ลองเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะพอจะรู้แล้วนะครับว่าตัวภาพมันสวยตัวกราฟิกมันสวยนะครับ โดยรวมในการเล่นก็ประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจอยู่แล้วกันเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ